สวัสดีครับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็ จากช่องอื่นนะครับที่ที่เคย มีผลกระทบนะครับ ก็เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ในข่าวนะครับ ก็ วันนี้นะครับ <laughs> ก็มาเจอ นะครับกับช่องของลุงพงษ์เองพากิน Channel นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ไปที่โรงพักนะครับ นะครับแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอทำความเข้าใจนะครับอย่างเนี้ย อย่างตรงนี้นะครับก็คือใบที่ไปลงบันทึกประจำวันนะครับ นะครับว่าได้มี คนนำรูปของ ลุงพงษ์ นะครับคนนำรูปของลุงพงษ์แล้วก็ไปทำการซื้อขายเรื่องรถยนต์ นะครับ ซึ่งลุงพงษ์ไม่ได้ทำธุรกิจ เรื่องซื้อขายรถยนต์แต่ประการใดนะครับตามใบแจ้งความนี้ นะครับไว้ในใบบันทึกประจำวันนี้ไว้นะครับ แล้ว แล้วเมื่อ สัก ช่วงบ่ายนะครับก็ก็มี เม้นต์หนึ่งนะครับเป็นเม้นต์นี้นะครับท่านผู้ชมที่บอกว่าใช้นี้ด้วย นะครับ ก็เลยทำให้ เกิดความสับสนนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ ผมก็เลยทักว่าคือ เป็นหนี้เท่าไหร่นะครับ ให้จ่ายเท่าไหร่เพื่อที่คือไม่ได้แสดงโปรไฟล์ตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาเหมือนคล้ายๆปั่นป่วน นะครับทางช่อง นะครับ ทีนี้ผมก็ได้แจ้งการ คุกคามนะครับของผู้ทำช่อง ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอขอความกรุณานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ก็นะครับก็ก็ยินดีนะครับเพราะว่าอย่างช่องของลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยเป็นช่องที่ยินดีแลกเปลี่ยน นะครับประสบการณ์นะครับวิธีการใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับแบบเรียบง่ายนะครับตามที่ เอฟ ซี นะครับได้ติดตามมาตลอด นะครับ ก็ถ้าใครเป็นคนติดตามเป็น เอฟ ซี ของลุงพงษ์จริงๆเนี่ยนะครับก็จะเข้าใจวิถีชีวิตของลุงพงษ์นะครับก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับก็ใช้ชีวิต นะครับ แบบบ้านๆนะครับก็ดูแลครอบครัวนะครับทำมาหากินนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับทางช่องลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากว่าเป็นการทำมาหากินการสร้างรายได้นะครับเพื่อดูแลครอบครัว นะครับ ก็ นะครับอีกส่วนหนึ่งนอกจากนอกจากอาอาชีพหลักของลุงพงษ์นะครับ อย่างอาชีพหลักของลุงพงษ์นะครับเองก็ รับราชการนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ จุดแรกเริ่มเดิมทีนะครับการที่ทำช่องลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยก็เพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศครอบครัวนะครับการใช้ชีวิตนะครับแบบท้องไร่ท้องนาหรืออาหารพื้นบ้านนะครับแล้วก็การสร้างความความสุขนะครับให้กับครอบครัวนะครับตามที่ศักยภาพของลุงพงษ์มีนะครับก็ นะครับขอความกรุณา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับด้วยความสุภาพ นะครับจริงๆลุงพงษ์ยินดีนะครับที่จะแลกเปลี่ยนนะครับเข้ามาติชม ยินดีนะครับเพราะว่าอย่างที่ลุงพงษ์เคยพูดเสมอว่าช่องของลุงพงษ์มึงเนี่ย นะครับ สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับได้เลยครับเป็นช่องของพวกเราทุกคนแต่ทีเนี้ยมีเม้นเข้ามานะครับแล้วก็ไม่มีโปรไฟล์เลย นะครับแล้วก็เข้ามาคุกคามในช่องของลุงพงษ์ นะครับก็ขอความกรุณานะครับทีแรกลุงพงษ์ด้วยภาระงานด้วยนะครับก็ แล้วก็เรื่องของการไปลงบันทึกประจำวันวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับที่ดูแลเรื่องของ คดีความเป็นอย่างดีนะครับทุกท่านนะครับ ทีนี้พอนี่เลยก็เกิดภัยคุกคามนะครับก็ขอทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ก่อนนะครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับของลุงพงษ์นะครับในกรณีที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็มีโปรไฟล์นะครับลุงพงษ์ขอไม่ไม่ขออนุญาตตอบ คำถามแล้วกันนะครับเพราะว่าคือบางทีอย่างไม่ว่าจะเป็น Facebook ของลุงพงษ์ นะครับอ่าตรงนี้นะครับหรือว่าเพจของลุงพงษ์จะเป็นอีกช่องหนึ่งคือช่องวิถีคนว่างแบบพอเพียงนะครับอยู่ข้างๆเนี้ย นะครับพอก็จะรับทุกคนเพราะว่าเป็นสาธารณะนะครับก็เปิดรับทุกคนแต่ทีเนี้ย อ่าผมก็ไม่ทราบว่าอ่าคนที่เข้ามานะครับมีเหตุ อ่ามีจุดประสงค์อันใดนะครับจนทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้นะครับทีแรกลุงพงษ์ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ทีเนี้ยลุงพงษ์ก็เจอกับช่องตัวเอง นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามามาแลกเปลี่ยน นะครับได้นะครับ ก็ ก็เลย วันนี้ก็ภาระงานก็ค่อนข้างนั้นนิดนึงครับก็ยังไงลุงพงษ์ก็จะถ่ายทอดเรื่องราวนะครับการใช้ชีวิตของครอบครัวของลุงพงษ์เองแล้วก็ การใช้ ชีวิตแบบ วิถีลุงพงษ์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับไปนาอะไรเนี้ยหรือว่ากินข้าวกับครอบครัวนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการเก็บเรื่องราวนะครับของครอบครัวลุงพงษ์เอง นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาด้วยนะครับสุภาพนะครับแล้วก็ได้แจ้งการคุกคามให้กับ YouTube ไปแล้วนะครับก็ คอมเมนต์ไหนนะครับที่ไม่สุภาพนะครับเข้ามาคุกคามนะครับทาง YouTube ก็จะไม่แสดงความคิดเห็นนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับที่ทำให้ช่องของลุงพงษ์ก้าวมาถึงทุกวันนี้ นะครับ ก็ นี่แหละครับก็แจ้งเตือนภัยแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ส่วนเรื่องของคดีความนะครับ ก็ได้แจ้งกับทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปลงบันทึกประจำวัน เพราะว่า ของลุงพงษ์เองนะครับก็ไม่รู้ว่าคนที่เอา รูปหรือโปรไฟล์ของลุงพงษ์นะครับ ไปทำเพจอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้หยุด นะครับ เพราะว่ามันเกิดความเสียหายแก่ลุงพงษ์แล้ว นะครับ ก็เราทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่าครับ เนาะก็คือถ้าเราขยันทำงานนะครับ หรือว่าจะมีหนี้มีสินอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราขยันทำงานเราก็สามารถแก้ไขเรื่องราวแบบนี้ได้ นะครับก็ก็อย่าไปทำแบบนี้เลยนะครับ อย่างช่องของลุงพงษ์เนี่ยที่ทำลงไปเนี่ย นะครับ เป็นความตั้งใจของลุงพงษ์นะครับ ที่จะถ่ายทอดเรื่องราว แล้วก็เป็นเวทีแลกเปลี่ยนให้กับทุกท่าน นะครับ ก็ยังไงก็ลุงพงษ์ก็ขอฝากด้วยครับ ก็ ที่แรกก็ว่าจะเป็นสักพรุ่งนี้ แต่ทีนี้ด้วย เกรงว่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านจะ ที่คนที่เอาไปปลอมเพจลุงพงษ์นะครับ อาจจะเอาไปทำ อย่างอื่นนะครับ ที่เกิดความเสื่อมเสีย แล้วก็หรือว่ามีการซื้อขายรถยนต์หรือว่าเป็นการกู้ยืมเงินอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือเพจของลุงพงษ์ตัวจริงนะครับ เพจของลุงพงษ์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพจวิถีคนว่านแบบพอเพียง นะครับ นะครับ หรือว่าธีรพงศ์พลรักษานะครับอยู่ข้างนี้ก็คือเป็นเพจจริงนะครับ นั่นแหละครับ ก็มีอะไรก็ ฝากด้วยนะครับ ก็ ก็ขอชี้แจงแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ครับยังไงก็ลุงพงษ์ก็จะ ให้คำมั่นสัญญานะครับ กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ว่าจะ ตั้งใจผลิตผลงานออกมาตาม สไตล์ของลุงพงษ์เองนะครับ เพื่อมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงพงษ์ก็จะแจ้งข่าวสาร นะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าหรือว่าที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ นะครับก็เดี๋ยวเรื่องของคดีความหรืออะไรนะครับ ท่านที่ มีความคืบหน้าก็แจ้งมาได้ครับ ไม่ว่าจะ เพจของลุงพงษ์นะครับ หรือ เฟซบุ๊ก ของลุงพงษ์นะครับ แจ้งเข้ามาได้เลย เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ บุคคลผู้นี้นะครับ ไปทำเรื่องราวแบบนี้กับบุคคลอื่นอีก นะครับ มันก็เกิดความเสียหายความสูญเสีย นะครับ แต่ละคนกว่าที่จะตั้งตั้งใจทำเรื่องราวออกมานะครับ นะครับ มันคือความตั้งใจ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ